เมืองหริภุญชัย หรือเมืองเจ้าแม่จามเทวี เป็นที่ตั้งของจังหวัดลำพูน มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง สวยงามน่าสนใจ โบราณสถาน วัดวาอาราม เป็นเมืองเก่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีอาหารที่แสนอร่อยมาก เลือกทานได้หลายแห่ง แต่วันนี้ขอแนะนำร้านหนึ่งซึ่งอร่อย ไม่แพ้ร้านอื่น นั่นคือร้านก๋วยเตี๋ยวกะลา ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง และพวกลวกจิ้ม นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดให้เลือก แต่ที่อร่อยสุดๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ เนื้อเปื่อยเนี่ย เนื้อเปื่อยแบบไม่เหมือนที่ไหนอ่ะ คืออร่อยนุ่ม แล้วไม่เหมือนร้านอื่น คือร้านอื่นเนี่ยจะเป็นเนื้อยุ่ยมากกว่าเนื้อเปื่อย แล้วลูกชิ้นเขาเนี่ยทำเองเลย เป็นลูกชิ้นเนื้อที่ไม่ผสมพวกแป้งอะไร พวกสารบอแรกอะไรไม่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 ใส่เลย คือเป็นเนื้อล้วนๆอ่ะ คือทานแล้วมันไม่เหมือนที่อื่นนะ ลองแวะไปชิมดูนะครับ ร้านอยู่หลังบิ๊กซี แยกนิคมอุตสาหกรรมลำพูน เข้าไปในซอยนิดเดียว ประมาณสัก สองร้อย เมตร ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ร้านนี้จะมีจุดสังเกตหลักๆก็คือจะมีไก่อยู่ข้างหน้าร้านอยู่สองตัว เพราะว่าเจ้าของร้านชื่อป๋าไก่ ชื่อจริงก็คือนายสวัสดีทาใจ ก็เป็นสทหากเป็นคนต่างจังหวัดไม่เคยมาจังหวัดลำพูน พิมพ์เข้าไปใน Google Map เซิร์ชเข้าไปว่าก๋วยเตี๋ยวกะลาหลังบิ๊กซีลำพูน แล้วขับมาตามที่ Google เขาบอกจะอยู่ขวามือ สำหรับราคานั้นหลายคนไปทานมาแล้ว บอกว่าถูกมากๆ ไม่น่าเชื่อว่า รสชาติแบบนี้ให้มาขนาดนี้ คิดราคานี้ได้ยังไง ไม่กลัวขาดทุนหรืออย่างไร เจ้าของร้านบอกชัดเจนว่ายุคโควิด อย่างไรแล้วก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ขอคิดกำไรละ ขอเพียงต้นทุนนิดหน่อยก็พอ เพราะว่าเสี่ยไก่เขาก็มีธุรกิจอื่นที่พอทำกำไรได้เหมือนกัน ฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวของเสี่ยไก่อร่อยให้เยอะ แต่ราคาระดับข้างถนนก็แล้วกัน ใครที่ทานไม่เยอะก็สั่งชามเล็ก อย่าไปสั่งกะลาชามใหญ่ก็แล้วกัน เดี๋ยวทานไม่หมดเสียดาย หลังจากอิ่มแล้ว ก็แวะไปสักการะพระธาตุหริภุญชัย และไปสักการะพระแม่จามเทวีที่อยู่กาดกาดหนองดอก แล้ววันนี้มีอาหารเลิศรสให้แนะนำเหมือนกัน แต่ไว้รอคลิปหน้านะครับว่ามีพวกไส้อั่ว หมูย่าง พวกย่างๆเนี่ยอร่อยที่ไหน แล้วส้มตำก็สุดอร่อยเหมือนกัน อยู่ที่ร้านไหน คอยติดตามบอกบอกให้ก่อนก็ได้ว่า ชื่อร้านทรงโตนะครับ เจ้าของร้านทรงโต แต่ว่ารสชาติของส้มตำก็ไม่เบาเหมือนกัน แล้วเราพบกันคลิปหน้านะครับ โปรดคอยกดติดตามก็แล้วกัน กดแจ้งเตือนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ มาใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย